โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติเป็นหนึ่งในแผนจัดการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพชนะครับตามมติครม.ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต้องการที่จะจัดหาก๊าซธรรมชาติระยะยาวทั้งในภาคการผลิตไฟฟ้าอุตสาหกรรมหรือว่าการคมนาคม เป้าหมายก็คือต้องทำให้ท่อก๊าซทั้งหมดนั้นเชื่อมต่อกันเป็นระบบนะครับถ้าหากว่าเส้นใดขัดข้องก็อาจจะนำก๊าซจากส่วนอื่นๆมาใช้ได้เพื่อความมั่นคงทางพลังงานแต่เดิมท่อก๊าซในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สามเส้นหลักๆจะอยู่ในทะเลนะครับรับแหล่งพลังงานจากอ่าวไทยหลายๆแหล่งอย่างเช่นเอราวัณแหล่งบงกฎมีพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือว่า เจ ดี เอ นะครับเข้ามาที่ เป็นสามจุดส่วนหนึ่งจะส่งไปที่โรงแยกก๊าซในภาคใต้แต่ว่าส่วนใหญ่จะส่งมาที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเข้าโรงแยกก๊าซแล้วก็จะมีท่อย่อยบนบกส่งต่อไปตามจังหวัดต่างๆป้อนโรงไฟฟ้าป้อนโรงงานอุตสาหกรรมมีอีกส่วนหนึ่งที่เราซื้อจากพลังงานก๊าซธรรมชาติจากสหภาพเมียนมานะครับในแหล่งเยดากุลกับยาดานาส่งเข้ามาทางภาคตะวันตกนี่คือของเดิมนะครับแต่ว่าของใหม่ที่มีปัญหากับชาวบ้านในบางพื้นที่ในขณะนี้ก็คือเส้นหลักที่เราพยายามจะสร้างเป็นเส้นที่สี่เป็นท่อบนบกนะครับจะเริ่มจากจังหวัดระยองไปจนถึงจังหวัดสระบุรีระหว่างทางก็จะผ่านจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกสระบุรีความยาวรวมสามร้อยกิโลเมตร โครงการนี้ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับขณะนี้เดินหน้าก่อสร้างไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แผนเดิมจะเปิดใช้ในเดือนกันยายนปีนี้นะครับแต่ว่าจุดที่แคบลงไปที่มีปัญหากับชาวบ้านในบางพื้นที่ก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี การวางท่อส่วนหนึ่งไปพาดผ่านสวนสมุนไพรของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับการที่ใช้สารเบนโทไนท์คล้ายๆกับสารหล่อลื่นเพื่อที่จะทะลุทะลวงดินเข้าไปได้ง่ายขึ้นเนี่ยแต่ปรากฏว่าส่งผลข้างเคียงทำให้สมุนไพรที่มูลนิธิเนี่ยทำไว้กว่า สิบ ปีได้รับความเสียหาย อีกจุดหนึ่งที่ขณะนี้กำลังมีปัญหากับคนที่ถูกท่อพาดผ่านก็คือส่วนต่อขยายที่เรียกว่าเป็นท่อภูมิภาคนะครับจากอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปถึงจังหวัดนครสวรรค์โครงการนี้มีแผนที่จะเปิดใช้ในเดือนสิงหาคมปีนี้เช่นกันนะครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยไปพาดผ่านสวนกล้วยไม้ของชาวสวนที่เพาะพันธุ์เอาไว้นะครับแล้วก็ส่งออกเป็นแหล่งสำคัญของประเทศก็ได้รับความเสียหายจากสารเบนโทไนท์เช่นกันวิธีการที่บริษัทปตท.จะวางท่อเนี่ยมีอยู่สามวิธีนะครับวิธีแรกไม่ซับซ้อนก็คือการขุดเปิดหน้าดินขึ้นมาในพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาพื้นผิวไม่มีอุปสรรคนะครับจะขุดลึกลงไปประมาณ สองจุดห้า เมตรแล้วก็วางท่อลงไปหลังจากนั้นความลึกจะเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร วิธีที่สองวิธีนี้ครับที่กำลังมีปัญหากับในบางพื้นที่ในขณะนี้จะใช้กับพื้นที่ที่ไม่สามารถขุดหน้าดินได้ตรงๆนะครับจะต้องวางท่อมาจากส่วนนอกแล้วก็ใช้สารเวนโทไนท์เนี่ยหล่อลื่นอำนวยความสะดวกทำให้การลอดท่อเข้าไปเนี่ยง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือพื้นที่ที่เป็นผ่านตัดทางรถไฟหรือว่าพื้นที่ที่เป็นถนนแคบๆการจราจรหนาแน่นในพื้นที่ชุมชนนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีผลกระทบกับคนที่อยู่ด้านบนได้เหมือนกันและวิธีที่สาม ที่เรียกว่าการเจาะลอดตรงนี้จะใช้กับพื้นที่ที่อาจจะผ่านแม่น้ำลำคลองต้องขุดลึกลงไปกว่า สามสิบ เมตรนะครับหรือว่าอาจจะผ่านถนนขนาดใหญ่ไม่สามารถจะเปิดหน้าดินหรือว่าการใช้ดันลอดขุดลึกลงไป สี่ถึงห้า เมตรได้เช่นกันวิธีนี้ก็เลยต้องใช้ขุดลึกลงไปถึง สามสิบ เมตรระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายคือที่จังหวัดปราจีนบุรีและพระนครศรีอยุธยากำลังจะหาทางแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อให้การวางท่อก๊าซเดินต่อไปได้และชาวบ้านก็ต้องไม่ได้รับผลกระทบด้วยผู้บริหารของปตท.ตัวแทนของปตท.นะครับก็ชี้แจงว่าการจัดหาพื้นที่มีอยู่สองวิธีหนึ่งก็คือการเวนคืนนั่นหมายถึงรัฐจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการรอนสิทธิ์ที่เจ้าของที่ดินยังสามารถเข้าไปทำประโยชน์ได้ครับ
ถ้าเวนคืนเนี่ยมันต้องมีการแบ่งโฉนด จากที่ของคุณแปลงใหญ่กลายเป็นที่อกแตกเลย แบ่งซ้ายแบ่งขวา เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงกลางตกไปของรัฐ อ้าว พอตกไปของรัฐเสร็จ คราวนี้คุณจะข้ามไปข้ามมา คุณจะขออะไร เฮ้ย มันต้องเรื่องใหญ่นะ ต้องทำเรื่องทำราวเพื่อขออนุญาตขออะไรกันยากแยะแลนแสนเข็ญนะครับ แล้วไปผลของรัฐต่อของใคร ของกระทรวงพลังงาน เห็นไหมครับ มันจะเป็นประเด็น แต่ถ้าเป็นรอนสิทธิ์เนี่ย มันเป็นของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน แล้วคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดของเขานี่เขาจ่ายสองเท่าสามเท่านะครับ ซึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ ถูกมาก ท่านทราบไหมครับว่าสมัยก่อนที่เราเวนคืนสมัยท่อเส้นแรกเนี่ย ราคาประเมินเลยนะครับ ที่จ่ายให้กับประชาชน